ทรงผมเท่มาก
ครับ
หางเต่ายาวมาก
ตอนเด็กๆผมก็ทำนะ
จริงเหรอ
ทางเก่า
ดีแล้วที่ตัด เอ้ยเล่น แซวเล่นนะรักน้องรักน้องนะ
ครับผม
ก็ใช้ความเป็นพี่นี่แหละครับแล้ว
โอเค
โอเค
วันนี้ก็ เดี๋ยวถือโอกาสขอบคุณก่อนนะขอบคุณ
ครับขอบคุณสิครับใช่แล้ว
ครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากครับก็ไม่ได้มินิคอนมาช่วงหนึ่งแล้วก็ดีใจที่เห็นทุกคนแล้วก็ได้มาร่วมมินิคอนกับพี่เต๋าด้วยแฟนคลับพี่เต๋าก็น่ารักแฟนคลับผมก็น่ารักที่สุด
แฟนคลับปอก็น่ารักแฟนคลับพี่ก็น่ารักที่สุดเหมือนกันครับผม
ก็
ไม่ยอมไม่ยอม
ขอบคุณจริงๆครับแล้วก็วันนี้ก็มีความสุขมากที่ได้ร้องเพลงครับ
ขอบคุณ ขอบคุณวงดนตรีจากพี่นัทด้วย Band of Fame นะครับและที่สำคัญนะครับผู้จัดของเรา
ครับผม
นะฮะ
แน่นอนครับ
ขอเสียงปรบมือเลยครับถ้าไม่มี ก็ไม่มีเราสองคนในวันนี้นะครับ
ใช่ครับผม
นะฮะแล้วก็สถานที่ด้วยนะครับ และที่สำคัญขาดไม่ได้เลยคือ แฟนๆของเราทุกๆคนนะ
น่ารักมาก
ที่มาให้กำลังใจตั้งแต่ตอนอยู่ในบ้านนี่ป2 ปีแล้วพี่ก็1 ปีแล้วใช่ไหมก็ยังเหนียวแน่นกันเหมือนเดิม
ใช่ครับ นานมาก ครับผม
นะครับผมก็ เนี่ยมีเพลงนี้มาเป็นเพลงที่อยากจะบอกความรู้สึกของเราสองคนให้กับแฟนๆนะครับโอเคฟังเลย
ถูกต้องครับ อยากให้ทุกคนร้องไปด้วยกันนะครับ อะไรนะ ขอดูมือนะครับ หมดเลย
สุดยอด
ไกล สุดฟ้า ก็ไม่สามารถกั้นเรา แค่ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ การ ได้รักเธอ นั่งครับ มันคือของสำคัญกว่า สิ่งมีค่ามากเกินกว่าสิ่ง ใดๆฉันขอสัญญา จะทำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดีสุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวน เรื่องราวของเธอ ตลอดไป เพื่อวันสุดท้ายที่ฉันหายใจจะได้ไม่ลืมเธอ รักขอบฟ้า กับระเบียงที่เราเคย นั่งมองท้องฟ้าด้วยกัน ต้นไม้ ต้นนา จะดูแลรักษามัน แทนความคิดถึงเมื่อเธอไม่อยู่ตรงนี้ ฉันขอสัญญา จะจำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดี สุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวน เรื่องราวของเธอ ตลอดไป จะจำเธอไว้และรักเธอไป ขอบคุณมากครับผม สุดท้ายแล้วนะครับ พร้อมกัน พร้อมกันนะครับว่า โปรดจงมั่นใจโปรดจงมั่นใจฉันขอสัญญา จะจำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดี สุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวน เรื่องราวของเธอ ตลอดไป คือวันสุดท้ายที่ฉันหายใจจะได้ไม่ลืมเธอ จะได้ไม่ลืมเธอ ขอบคุณ ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนเลย